สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยมา ให้ดูความคืบหน้าของเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ด้ายเส้นเล็กนะคะ ก็จริงนะคะ แต่เป็นลายที่ถักง่าย แต่ที่ไม่ง่ายก็คือการต่อดอกเนาะ เพราะว่าเราต้องเก็บด้ายให้ดี อันนี้พี่อ้อยยังไม่ได้เก็บด้ายเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอทำสมบูรณ์หมดแล้วนะคะ จะต้องมาซ่อนด้ายอีกทีนึงนะคะ จะเห็นด้ายแต่ละเส้นนี่คือเป็นด้ายที่ต่อนะคะ ต่อดอกออกมาเนาะ ตัวนี้นะคะสีสีจริงนะคะ จะออกแบบม่วงๆนะคะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆเปลือกมังคุดนะคะ พี่อ้อยต้องถอดแว่นดู เพราะว่า ตาที่พี่อ้อยไปผ่ามาเนี่ย คือมองเห็นเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ พอใส่แว่นลงไปด้วยเนื่องด้วยแว่นเขาจะเป็นสีนี้นะคะ จะเห็นว่าสีมันจะต่างกัน ต่อดอกลาย อ่า ลายดอกรัก หกกลีบนะคะ เป็นหกกลีบ มาต่อกันตรงนี้ อันนี้พี่อ้อยทำ เดี๋ยวซักรีดแล้วนะคะ ตัวเขาก็จะขยายออกไปอีกนะคะ เนื่องด้วยตอนนี้ด้ายเรายังไม่ได้ซักไม่ได้อะไรเนาะ แขนนี่ก็ต้องต่อใหม่นะคะ คอนี่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะต้องมาเก็บ เก็บเป็นน่าจะเก็บเป็นโซ่นะคะ เพื่อจะให้เห็นดอกนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะว่าพี่อ้อยจะเก็บแบบไหน แขนนี่ยังไม่พอ แขนนี่จะต้องต่อต่ออีกนะคะ เพราะว่าอันนี้จะ อ่า เหมือนจะล้ำมาหน่อยๆนะคะ ถ้าถ้าไม่ถ้าพี่อ้อยไม่ต่อออกมาหนึ่งดอกเนี่ย แขนเขาก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้ ต่อมาประมาณสองดอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เริ่ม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 ขึ้นคอที่ สองดอกนะคะ แขนก็จะประมาณนี้ แต่ตอนนี้พี่อ้อยต่อออกมา แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวต้อง ต่อแขนอีก ต่อแขน ต่อชาย พี่อ้อยว่าจะทำชายอีกนิดนึง ตอนนี้จริงๆแล้ว เขายังไม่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 สมบูรณ์นะคะ เพราะว่า พี่ว่ายังยังต่อไม่ ยังต่อไม่เต็มตัวนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหลัง เพิ่งจะต่อ แถวหน้า เรามาเก็บข้างหลังอีก แล้วก็ไล่เก็บได้ทั้งหมดต่อแขนเก็บคอ นะคะ ถึงจะเสร็จสมบูรณ์เนาะพี่อ้อยก็มารายงานความคืบหน้า นะคะของเสื้อ ต่อดอกลายดอกรักนะคะ ให้ดูเนาะเดี๋ยวอ่าอีกครั้งหนึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่อ้อยก็จะมา อ่าทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เก็บคอแล้วต่อแขนทำตัวเรียบร้อยแล้วจะออกมาในลักษณะไหนนะคะจะสวยงามแค่ไหนเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ ช่องนะคะก็คือตรงที่พี่อ้อยคอมเมนต์ขอบคุณนะคะตรงนั้นพี่อ้อยจะวางเป็นคลิปหลานไว้นะคะ ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ